Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะครับผมจะมาเทียบสเปคกันนะครับระหว่างมือถือของ 2 ค่ายนะผมนั่นก็คือ Xiaomi นะครับผมแล้วก็ Samsung นะฮะเพราะว่าล่าสุดนะครับผม Samsung ได้เปิดตัวมือถือในซีรีส์ A นะครับผมนั่นก็คือ Samsung Galaxy A53 นะฮะ A53 นะผมแล้วก็ A73 นะฮะแต่ว่าที่เปิดขายในประเทศไทยนะผมก็จะมี A33 กับ A53 ใช่ไหมฮะซึ่งวันนี้นะครับผมจะหยิบยกมือถือของค่าย Samsung นะครับผมนั่นก็คือ Samsung Galaxy A53 5G นะฮะแล้วก็ Xiaomi 11T นะครับมาลองเปรียบเทียบสเปคกันนะครับเผื่อท่านผู้ชมท่านใดเนี่ยสงสัยแล้วก็ลังเลว่าเอ้ยสองรุ่นนี้มันราคาใกล้ๆกันใช่ไหมถ้าจะซื้อรุ่นไหนดีนะฮะวันนี้นะครับผมจะมาเปรียบเทียบข้อมูลแล้วก็สเปคกันให้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับจะได้ตัดสินใจกันง่ายๆนะฮะโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปฟังข้อมูลกันเลยครับมาดูกันอย่างแรกนะครับผมนั่นก็คือขนาดแล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องนะฮะสำหรับขนาดน้ำหนักของตัวเครื่องนะครับผมอันนี้ผมขอพูดถึงเรื่องน้ำหนักก่อนเลยนะฮะสำหรับน้ำหนักนะครับผมmi 11T นะผมจะหนักกว่านะฮะโดยที่ mi 11T เนี่ยจะหนักอยู่ที่203 กรัมนะฮะส่วน A53 5G นะผมจะหนักอยู่ที่189 กรัมนะฮะความหนาของตัวเครื่องเนี่ยคือต้องบอกตรงนะครับว่าทาง A53 5G ก็บางกว่านะครับเพราะว่ามีขนาดตัวเครื่องนะครับอยู่ที่ 1.8 มิลลิเมตรนะฮะส่วน 11T ของเรานะฮะจะอยู่ที่ 8.8 มิลลิเมตรนะครับ สำหรับมาตรฐานการกันน้ำนะครับอันนี้ก็ต่างกันเช่นเดียวกันนะครับโดยที่ 11T นะครับผมจะให้มาตรฐานกันน้ำแบบ IP53 นะครับก็คือป้องกันน้ำกระเด็นสายฝุ่นละอองอะไรประมาณนี้นะครับแต่ของ A53 5G นะครับผมก็จะเป็นมาตรฐานกันน้ำแบบ IP67 กันเลยทีเดียวนะฮะอันนี้ใครที่ชอบแบบว่าลดโผนอะไรเงี้ยหรือว่าใช้มือถือแบบสมบุกสมบันนะครับก็ต้องเลือก A53 5G นะครับเพราะว่าเขากันน้ำนะครับได้ลึกสูงสุด 1 เมตรนะครับอยู่ที่ 30 นาทีนะฮะต่อมานะครับมาพูดถึงเรื่องหน้าจอกันบ้างนะครับผมเริ่มต้นที่ 11T นะฮะ 11T นะผมจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.67 นิ้วนะฮะเป็นหน้าจอแบบ AMOLED นะครับผมให้สีสันมาอยู่ที่ 1,000 ล้านสีนะฮะอัตราค่า refresh rate นะครับผมจะอยู่ที่ 120 Hz นะฮะรองรับ HDR10+ ด้วยนะฮะความสว่างสูงสุดของหน้าจอนะครับจะดันไปได้ถึง 1,000 nit เลยทีเดียวนะฮะสำหรับ A53 5G นะผมหน้าจอจะเป็นแบบ Super AMOLED นะครับผมขนาด 6.5 นิ้วแบบ Infinity O นะครับเป็นหน้าจอความละเอียด Full HD Plus นะครับอัตราค่า refresh rate นะครับจะอยู่ที่ 120 Hz นะครับกระจกหน้าจอของ 11T นะผมจะเป็น Gorilla Glass Victus นะครับผมด้านรอบตัวเครื่องนะครับผมจะเป็นอลูมิเนียมเฟรมนะครับส่วนด้านหลังนะครับผมก็จะเป็นกระจกนะครับสำหรับหน้าจอของ A53 5G นะครับผมหน้าจอข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบ Corning Gorilla Glass เวอร์ชัน5นะฮะส่วนด้านหลังตัวเครื่องเนี่ยเหมือนจะเป็น พลาสติกนะครับสำหรับความละเอียดหน้าจอนะครับผมของ 11T นะครับผมจะอยู่ที่ 395 ppi นะฮะส่วนความละเอียดของ A53 5G นะครับจะอยู่ที่ 405 ppi นะฮะสำหรับหน่วยความจำเนี่ยก็ต่างกันอยู่นะครับเพราะว่า 11T นะผมจะให้แรมมานะครับอยู่ที่8 GB นะครับส่วนรอมจะอยู่ที่ 128 แล้วก็ 256 GB นะฮะส่วน A53 5G นะผมแรมนะครับจะให้มาอยู่ที่6 GB แล้วก็8 GB นะฮะส่วนรอมเนี่ยก็จะอยู่ที่ 128 แล้วก็ 256 GB นะฮะเพิ่ม micro SD card ได้สูงสุดถึง1 TB นะครับแต่ว่าของ 11T เนี่ยจะเพิ่มไม่ได้นะฮะ มาดูเรื่องสำคัญเลยนะท่านผู้ชมเรื่องกล้องนะฮะอันนี้คือต่างกันมากนะครับโดยที่กล้องนะฮะของ 11T นะครับจะเป็นกล้องความละเอียดสูงสุดนะครับอยู่ที่ 108 เมกะพิกเซลนะครับ f 1.8 นะฮะกล้อง ultra wide นะครับจะอยู่ที่ 8 เมกะพิกเซลนะครับ f 2.2 นะฮะกล้อง telephoto นะครับจะอยู่ที่ 5 เมกะพิกเซลนะครับ f 2.4 นะครับส่วน A53 5G นะครับกล้องหลังนะครับจะอยู่ที่ 64 เมกะพิกเซลนะฮะ f 1.8 มี OIS ด้วยนะครับกล้อง ultra wide เนี่ยจะอยู่ที่ 8 เมกะพิกเซลนะฮะ f 2.2 นะครับกล้อง depth นะครับผมจะอยู่ที่ 5 เมกะพิกเซล f 2.4 นะครับส่วนกล้องท้ายคือกล้อง macro นะครับ 5 เมกะพิกเซล f 2.4 นะฮะมาพูดถึงเรื่องการถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับสำหรับการถ่ายวิดีโอเนี่ยทั้งคู่นะฮะเหมือนกันเลยนะครับก็คือจะรองรับการถ่ายวิดีโอได้สูงสุดอยู่ที่ 4K 30 frame rate นะครับผมมี S กันสั่นด้วยนะฮะพูดถึงเรื่องกล้องหน้านะฮะอันนี้ก็ต่างกันเช่นกันนะฮะโดยที่ 11T เนี่ยกล้องหน้าจะอยู่ที่ 16 เมกะพิกเซลนะฮะ f จะอยู่ที่ 2.5 นะครับส่วน A53 5G นะครับกล้องหน้านะครับความละเอียดจะอยู่ที่ 32 เมกะพิกเซลนะครับ f นะครับจะอยู่ที่ 2.2 นะครับที่สำคัญนะครับของ A53 เนี่ยก็จะเป็นกล้องหน้าแบบ HDR นะฮะ สำหรับการถ่ายวิดีโอกล้องหน้านะครับของ 11T เนี่ยจะอยู่ที่ 1080p 30 frame rate นะฮะแต่ของ A53 5G นะครับจะถ่ายวิดีโอได้สูงสุดนะครับอยู่ที่ 4K 30 frame rate นะครับ ทั้งคู่นะครับไม่มีแจ็ค 3.5 มาให้นะครับการเชื่อมต่อต่างๆนะครับผม Wi-Fi นะครับก็ต่างกันนะครับโดยที่ 11T นะครับผมจะรองรับ Wi-Fi 6 นะครับแต่ว่า A53 5G ไม่มีนะครับ Wi-Fi 6 นะฮะ Bluetooth นะครับของ 11T จะเป็นเวอร์ชัน5.2 นะฮะส่วนของ A53 5G จะเป็น 5.1 นะครับ USB นะครับก็จะเป็น USB Type C เหมือนกันทั้งคู่นะครับส่วนเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับผมก็สแกนได้ทั้งคู่นะครับแต่จะต่างกันที่ 11T นะผมก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วด้านข้างของตัวเครื่องนะฮะส่วน A53 5G นะครับผมก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือที่หน้าจอนะครับต่อมานะครับมาพูดถึงแบตเตอรี่กันบ้างนะครับแบตเตอรี่เนี่ยก็ให้มาเหมือนกันท่านผู้ชมนั่นก็คือ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับแต่จะต่างกันที่การชาร์จเร็วนะครับโดยที่ 11T เนี่ยจะชาร์จเร็วนะครับได้สูงสุดอยู่ที่ 67 วัตต์นะครับโดยเขาเคลมว่า 36 นาทีเต็มนะครับเต็ม 100% นะส่วนของ A53 5G นะครับจะ fast charge ได้สูงสุดอยู่ที่ 25 วัตต์นะครับอันนี้ใคร ชอบชาร์จเร็วๆเนี่ยก็เลือกได้เลยนะว่าชอบแบบไหนนะฮะสำหรับ CPU นะครับผมก็ต้องบอกนะครับว่าต่างเช่นกันนะครับ เพราะว่าของ 11T นะครับผมจะเป็น MediaTek Dimensity 1200 5G Octa Core นะฮะส่วนของ Samsung นะผมก็จะเป็น Exynos 1280 นะครับ 5G นะฮะ CPU ก็ต่างกันนะครับ โดยที่ Mi 11 นะครับ ก็จะใช้ GPU ของ Mali G77 MC9 นะฮะ ส่วนของ A53 5G เนี่ยจะเป็น Adreno 619 นะครับ อันนี้ก็ต้องให้ท่านผู้ชมเลือกกันเองนะครับว่าชอบสเปคแบบไหนนะครับ มันก็จะต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้ก็คือได้อย่างเสียอย่างเนาะมันก็ไม่มีอะไรดีที่แบบ perfect แล้วทุกอย่างนะครับ ต้องชั่งใจเอาเองนะครับว่าเออเนี่ยพอฟังสเปคแล้วเนี่ยพอจะเห็นภาพแล้วเราก็มาดูว่าเอ้เราชอบอะไรอันไหนกันอย่างนี้นะฮะก่อนจากกันไปนะครับผมก็ฝากไว้เช่นเคยนะผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดการรีวิวแล้วก็ข้อมูลข่าวสารต่างๆในช่องผมนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมบ๊ายบาย